สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์ได้ให้เรายังคงมีชีวิต มีลมหายใจ สามารถที่จะตื่นขึ้นมาประกอบคุณงามความดีทำอามานอิบาดะห์ในแต่ละวันได้ อัลฮัมดุลิลละห์การชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับ มุมินผู้ศรัทธาอย่างพวกเราที่จะต้องทำเป็นประจำนะครับ ในการขอบคุณเนี่ย ทำเป็นประจำให้เป็นนิสัยนะครับนึกถึงสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้มานะครับสิ่งต่างๆทั้งหมด นะครับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนึกถึงว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้แล้วเนี่ยแน่นอนเราก็จะไม่ได้รับมัน แน่นอนสุขภาพร่างกายการที่เรานั้นสามารถที่จะ ลืมตานะครับขึ้นมาพูดคุยขึ้นมาเดินเหินไปไหนมาไหนได้นะครับแขนขาเรายังขยับนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับบุคคลที่ไม่สามารถที่จะขยับตัวไปไหนมาไหนได้แต่ นะครับอัลเลาะห์ตะอาลายังคงให้เขาได้ยินนะครับได้สามารถโต้ตอบได้เนี่ย หมายถึงยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ นั่นถือว่าเป็นเนียมัตความโปรดปรานของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับที่เรานั้นได้ขอบคุณ วันนี้เช่นเดียวกันนะครับการที่เราได้กลับมาพบกัน ในช่วงของการเรียนรู้เนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นเนียมัตความโปรดปรานของอัลเลาะห์ตะอาลาด้วยเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะนำพาท่านพี่น้อง นะครับสู่การ เรียนไปพร้อมๆกันนะครับกับผมเนี่ย นะครับในเรื่องราวของอัลอิสลามในเรื่องราวของสิ่งที่เป็นหลักคำสอน ที่จะนำพาตัวเรานะครับสู่ความสำเร็จทั้งในโลกดุนยา นะครับในหลุมฝังศพและก็ ในโลกอาคิเราะห์ ซึ่งเรื่องราวที่เราจะมารับฟังกันไปพร้อมๆกันในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวประวัติของ บรรพชนคนก่อนหน้าพวกเรานะครับที่พวกเขานั้นเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วแต่พวกเขายังคง นะครับยังคง ทิ้งเอาไว้ซึ่งร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ นะครับร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ที่มีข้อคิดต่างๆนะครับซ่อนอยู่ ที่เราจะมาพูดคุยกันมานำเอามามาเรียนรู้ไปพร้อมกันว่าข้อคิดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับ ประวัติของบรรพชนคนก่อนหน้าพวกเราที่ผมจะนำเสนอกับท่านพี่น้องนะครับเป็น ประวัติของบุคคลที่ถูกเรียกว่า ตาบีอีน นะครับตาบีอีน ซึ่งใน ยุคนี้เนี่ย นะครับยุคของตาบีอีนนะครับเป็นยุคของ ที่เกิด มาหลังจากยุคของซอฮาบะห์ ซึ่งอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับพี่น้องว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยมีตั้งแต่สมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมีสหายของท่านที่เรารู้จักกันในนามว่าซอฮาบะห์นะครับซอฮาบะห์คือเป็นบุคคลที่ เห็นท่านนบีได้พบเจอกับท่านนบีนะครับ พร้อมกับอีหม่านศรัทธานะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือซอฮาบะห์ และบุคคลในยุคถัดมาก็คือยุคของตาบีอีนนะครับซึ่งตาบีอีนนั้นเนี่ยนะครับคือบุคคลที่ไม่ทันได้เจอกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ทันได้เจอกับซอฮาบะห์ นะครับตาบีอีนทันเจอกับซอฮาบะห์พร้อมกับอีหม่านศรัทธานะครับนี่คือตาบีอีนและอีกยุคหนึ่งนะครับอีกสมัยหนึ่งเนี่ยก็คือยุคของตาบีอะตาบีอีน นะครับซึ่งตาบีอะตาบีอีนนี้เนี่ยคือบุคคลที่ไม่ทันได้เจอกับซอฮาบะห์แต่ทันได้เจอกับตาบีอีนนะครับต่อเนื่องกันมานะครับดังนั้นเนี่ยสามยุคสามสมัยด้วยกันซอฮาบะห์ ตาบีอีนตาบีอะตาบีอีนสามยุคสามสมัยนี้เนี่ยเป็น สามยุคสามสมัยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการันตีถึง ความดีงาม นะครับคอยรุนนาสหรือคอยรุลกูรูน นะครับยุคสมัยที่ประเสริฐที่สุดดีที่สุด ดังนั้นในวันนี้เรามา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเราฟังไปพร้อมๆกันเนี่ยเกี่ยวกับ ยุคของตาบีอีนนะครับซึ่ง ตาบีอีนนั้นเนี่ยมีหลากหลายมากมายด้วยกันซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ได้รับฟังกันไปแล้วนะครับทีละคนทีละคนทีละคนนะครับเป็นตอนๆไป นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เรายังคงนะครับอยู่กับ ตาบีอีนที่มีชื่อว่า ท่านฮัสซันอัลบัศรี นะครับท่านฮัสซันอัลบัศรี รอฮิมะฮุลลอฮ์ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้รับฟังประวัติของท่านฮัสซันบัศรีมากมายนะครับท่านเป็น บุคคลที่เติบโตนะครับในยุคในสมัยนะครับในเมืองที่มีชื่อว่าบัสเราะห์ นั้นในชื่อของท่านจึงลงท้ายว่าบัสรี ท่านเติบโตท่านเรียนรู้ท่านศึกษานะครับ จนกระทั่งว่าผู้คนนับหน้าถือตา นะครับนับหน้าถือตาเนี่ยท่านให้เป็นอาเลมผู้รู้ ดังนั้นในวันนี้เนี่ย ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ในส่วนของประวัติของท่านในบางส่วนเนี่ยต่อเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงความอัซซุฮุดก็คือความสมถะของท่านหรือ การที่ ท่านนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ใส่ใจ หรือเพิกเฉยหรือความสมถะไม่สนใจในเรื่องของดุนยาเนี่ยนะครับท่านฮัสซันบัศรีเนี่ยหลายๆครั้งด้วยกันท่านจะกล่าวว่ายามะชะรัชชะบาบ โอ้บรรดาวัยรุ่นทั้งหลายอะลัยกุมบิลอาคิเราะห์ฟัตลุบูฮา พวกท่านจำเป็นจะต้องยึดเอา อาคิเราะห์เป็นหลักฟัตลุบูฮา พวกท่านทั้งหลายจงแสวงหามันหมายถึงอาคิเราะห์ ฟะกะซีรัมมาเราะอัยนามันตะละบัลอาคิเราะห์ฟะอัดรอกะฮามะอัดดุนยา และหลายๆครั้งด้วยกันนะครับที่เราได้เห็นบุคคลที่แสวงหาอาคิเราะห์นะครับ ในเวลาเดียวกันเขานั้นก็จะได้รับดุนยาไปพร้อมๆกัน หัวใจเขาหมกมุ่นในเรื่องของดุนในเรื่องของอาคิเราะห์ ดุนยาจะมาหาเขาเองโดยอัตโนมัติ นะครับ วะมาเราะอัยนาอะฮะดันตะละบัดดุนยาฟะอัดรอกัลอาคิเราะตะมะอัดดุนยา ท่านฮัสซันบัศรีนะครับกล่าวต่อไปว่า ในทางตรงกันข้าม บุคคลใดที่เขานั้นเนี่ยแสวงหาดุนยา เอาดุนยาเป็นหลักเอาดุนยาเป็นเป้าหมาย นะครับเขาแสวงหาดุนยาเขาแสวงหาดุนยา เขาได้รับดุนยาแต่เขานั้นจะไม่ได้รับอาคิเราะห์ แตกต่างนะครับพี่น้อง แตกต่างกับบุคคลที่แสวงหาอาคิเราะห์อย่างเดียว แสวงหาอาคิเราะห์ แสวงหา เขาจะได้รับดุนยาอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ดุนยาเนี่ยสิ่งอะไรก็ตามที่เป็นในเรื่องของดุนยา ง่ายดายสำหรับเขาถ้าหากเขาตั้งเป้าว่าชีวิตนี้ ฉันแสวงหาเรื่องอาคิเราะห์ นั่นหมายความว่านะครับสำหรับบรรดาบุคคลที่ นะครับให้ความใส่ใจ หรือมุ่ง ในเรื่องของอาคิเราะห์เนี่ย โดยที่มั่นใจนะครับว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะทรงช่วยเหลือเนี่ย แน่นอนดุนยาเนี่ยจะง่ายได้ ดุนยาจะง่ายได้ขอเพียงแค่มั่นใจ นะครับขอเพียงแค่มั่นใจ นะครับ ใช่ว่าดุนยาเราจะละทิ้งไม่ใช่ ดุนยาเราก็เอา นะครับแต่เป้าหมายหลักของเราก็คืออาคิเราะห์ นี่เป็นคำพูดคำสอนของ ท่านฮัสซันบัศรี นะครับ และต่อมานะครับอีกคำสอนหนึ่ง นะครับเป็นคำพูดของท่านในในในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับที่พูดถึง นะครับเกี่ยวกับความ เขาเรียกว่าความใจบุญสุนทานกะรอม นะครับความใจบุญสุนทาสุนทานนะครับว่า เป็นเรื่องราว นะครับที่ ถูกเล่าโดยท่านกอตาดะห์ นะครับจากท่านกอตาดะห์ท่านได้กล่าวว่าดะคอลนาอะลัลฮัซันวะฮุวะนาอิมวะอินดะรอซิฮิซัลละตุน ท่านกอตาดะห์นะครับเป็น ผู้รู้ เช่นเดียวกัน นะครับท่านได้กล่าวว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย เราได้ เข้าไปหาท่านฮัสซันบัสรี นะครับเราได้เข้าไปหาท่านฮัสซันบัสรี และท่านนั้นกำลังนอนอยู่ ท่านนั้นกำลังนอนอยู่ โดยที่ศีรษะของท่านเนี่ยตรงที่ศีรษะของท่านนั้นเนี่ยมีตะกร้า นะครับ ฟะยะซับนาฮาฟะอิซาคุบซุนวะฟากิฮะปรากฏว่านะครับปรากฏว่าที่ตะกร้านั้นเนี่ย มี มีเขาเรียกว่าขนมปัง กับผลไม้ นะครับกับผลไม้อยู่ ฟะญะอัลนายะนะกุลูฟันตะบะฮะฟะรออานาฟะซัรเราะฮูฟะตะบัสซะมะวะฮุวะยะกเราะเอาศอดีกิฮิลาจุนะฮะอะลัยกุม ท่านฮัสซันบัศรี นะครับได้บอกว่า ท่านกอตาดาเนี่ยเล่านะครับก็คือเอาเอาตะกร้านั้นมาเนี่ยเห็นว่ามีขนมปังมีผลไม้อยู่เนี่ย เรานั้นจึงเริ่มเขาเรียกว่าก็คือเอามากินนะนะ นะครับด้วยกับความรู้จักกันเนี่ย นะครับเอามากินเริ่มกินเลย ทำให้ท่านฮัสซันบัศรีเนี่ยตื่นขึ้นมาเห็นเรากำลังกินอยู่ อ่ากินกินผลไม้กินขนมปังจาก ตะกร้านั้นเนี่ย นะครับ ท่านฮัสซันบัศรี ทำยังไงครับ เห็นแล้วท่านยิ้ม นะครับท่านยิ้มโดยที่ท่านก็ได้บอกว่า นะครับไม่เป็นไร นะครับพวกท่านไม่มีความผิดอะไร นะครับนี่บ่งบอกถึงความใจบุญสุนทาน นะครับใจบุญสุนทานกะรอมของท่านฮัสซันอัลบัศรี นะครับ นี่สองสองอย่างนะครับพี่น้อง สองอย่างเรื่องแรกที่ผมนำไปก็คือเป็นเรื่องราวเป็นคำพูดของท่านที่พูดเกี่ยวกับอัซซูฮด ความสมถะความมักน้อยในเรื่องของดุนยาไม่สนใจในเรื่องดุนยา นะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองกล่าวกล่าวเกี่ยวกับอัลกะรอม ความใจบุญ นะครับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เรื่องที่สาม นะครับเรื่องที่สามก็คือ เรามาเราจะมาดูกันว่า ท่านฮัสซันบัศรีเนี่ยมีความอัลคอฟ ความกลัว ต่อ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์เนี่ยท่านมีความกลัวอย่างไร ภาษาอาหรับก็คืออัลคอฟวัลคอชยะห์ นะครับคอฟความกลัว วัลคอชยะห์นะครับความ เขาเรียกว่า ความกังวลนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อที่สามก็คือพูดถึงความกลัวของท่านเนี่ยที่มีต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์เนี่ยทำให้ท่านนั้นเนี่ยเป็นคนหนึ่ง นะครับเป็นคนหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าซัยยิดุลบักกาอีน เป็นนายของผู้ที่ร้องไห้ เป็นนายของผู้ที่ร้องไห้หมายถึง เป็นบุคคลที่ร้องไห้อย่างเขาเรียกว่าอย่างบ่อยเลย ทำไมถึงร้อง นะครับกานะอิซาตะกัลละมะกะอันนะฮูยุอายินุลอาคิเราะห์ฟะยุคบิรุอันมุชาฮะดะติฮา เวลาท่านพูดสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกมาเนี่ย เหมือนกับว่าท่านเห็นเรื่องราวใน ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์ ดังนั้นเนี่ยท่านก็จะบอกบอกว่า กานะอิซาบะกา เมื่อท่านนั้นร้องเนี่ยฟะกะอันนันนารอลัมตุคลักอิลลาละฮู นะครับ เมื่อท่านร้องไห้เนี่ยมันเปรียบเสมือนว่า ท่านนั้นจะถูก นำพานะครับ ตัวของท่านเนี่ย ลงสู่เหวนรกและก็ไม่มีใครนะครับถูกและไม่ นรกเนี่ยถูกสร้างมาให้กับท่านฮัสซันอย่างเดียว นะครับเปรียบเสมือนอย่างนั้นด้วยกับการที่ท่านร้องไห้อย่างหนักเลย วะอิซากอดีมะฟะกะอันนะมะกอดีมะมินดัฟนินฮามีมินละฮู เมื่อท่านลุกขึ้นยืนเนี่ย นะครับลุกขึ้นยืนเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนคนที่ตายไปแล้วเนี่ยฟื้นคืนชีพจากหลุมศพ หมายถึง มาพร้อมกับความกลัว ความสับสน นะครับ วะอิซาจละซะฟะกะอันนะมาฮุวะอาซีรุนยุสตะอัดดุลิฎรบิอุนุกิ เมื่อท่านฮัสซันบัศรีเนี่ยได้ นั่งลง นั่งอยู่บนพื้นเนี่ยครับ ก็เหมือนเปรียบเสมือนท่านนั้นเป็น อาซีรก็คือเปรียบเสมือน เขาเรียกว่าเฉลย คนที่ถูกจับมาเนี่ย พร้อมที่จะถูก เชือดคอ ท่านจะนั่งด้วยกับความความกลัว ความสุขุม นะครับ เปรียบเสมือนเฉลยคนหนึ่งที่ถูกจับมา นี่คือคุณลักษณะของท่านฮัสซันบัศรี นั่นหมายความว่า ตลอดเวลานะครับตลอดเวลาของท่านฮัสซันบัศรีเนี่ย ท่านจะ เขาเรียกว่า ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังโดยที่ คือไม่หลงไปกับ โลกดุนยา อ่านะครับไม่ไม่หลงไปกับโลกดุนยาทำให้การใช้ชีวิตของท่านไม่ว่าจะตอนลุกตอนนั่งตอนนอน ตอนไหนก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะมีความกลัวอยู่เสมอ เกรงกลัว นะครับ และท่านก็จะกล่าวอยู่เสมอว่า อินนัลมุมินะยุสบิฮุฮะซีนันวะยุมซีฮะซีนัน แท้จริงผู้ศรัทธาคนหนึ่งนั้นเนี่ย ยุสบิฮุฮะซีนัน ตื่นเช้ามาด้วยกับ ความเศร้าโศก วะยุมซีฮะซีนัน และจะ ตกเย็นมาพร้อมกับความเศร้าโศกเสียใจด้วยเช่นเดียวกัน วะลายะซะอูฮูกอยรุซาลิกะ และมันจะไม่มีสภาพใดนะครับเว้นแต่สภาพที่ได้กล่าวมา ทำไมล่ะมีแต่ความเขาเรียกว่าเกรงกลัวความเศร้าโศกเสียใจ หรือว่าความกังวลฮะซีน ลิอันนะฮูบัยนะมะคอฟะตัยน์ พอแท้จริงนะครับ พอแท้จริง มุมินผู้ศรัทธาจะอยู่ระหว่างสองสิ่งที่มีสองสิ่งที่มีความน่าสะพรึงกลัว บัยนะซัมบินกอดมะฎอลายดรีมัลลอฮุยัสนะอูฟีฮิ นะครับสิ่งแรกก็คือ ระหว่างความผิด บาปต่างๆนะครับที่ได้ถูก ก่อขึ้น ที่คนนั้นได้กระทำซึ่งเราไม่รู้เลยว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทำอย่างไรกับบาปอันนั้น วะบัยนะอัจลินกอดบะกอดบะกอลายดรีมายุซีบุฟีฮิมินัลมะฮาลิก และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก็คือ ความตาย อาญัล ซึ่งเราไม่รู้ว่านะครับ ที่มันยังคงเหลืออยู่ อายันที่ยังคงเหลืออยู่นั้นเนี่ย เรานั้นจะพบกับความหายนะเมื่อไหร่ นะครับ เรามีอายันยังเหลืออยู่ชีวิตเรายังเหลืออยู่อายุเรายังเหลืออยู่ก็จริงแต่เราไม่รู้เลยว่าชีวิตที่ยังคงเหลืออยู่นั้นเนี่ย จะพบกับความหายนะหรือเปล่า นี่เป็นสองสิ่งที่เราต้องพึงระวัง นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับพี่น้อง เราได้รับฟังนะครับนี่เป็นคำสอน ผมได้เอาคำสอนหรือซิฟัตคุณลักษณะของท่าน ฮัสซันอัลบัศรีนะครับและตาบีอีนท่านอื่นๆเนี่ยเรื่องราวมานำเสนอนะครับเพื่อเป็นข้อคิด ข้อเตือนใจกับพวกเรานะครับทั้งตัวผมเองและท่านพี่น้องนะครับว่าวันนี้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยควรที่จะดำเนินไปด้วยกับ รูปแบบใดนะครับจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรนะครับให้ ถูกต้องตามครรลองของอิสลามโดยมีแบบอย่างของคนก่อนหน้าพวกเรานั้นเนี่ยเป็นแบบอย่าง ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบัศรีเราะฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยยังคงมี ให้พี่น้องได้ติดตามนะครับฝากพี่น้องติดตามได้ในตอนต่อไป วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air